สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เองเนี่ยแมนยูนะครับผมก็ผลงานเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับผมก็มีคนเนี่ยออกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ แล้วก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดของเราหรอกนะครับ ว่าก็ถูกเสียงวิจารณ์เนี่ยโจมตีเหมือนกัน หลายๆคนบอกว่าอุ้ยพี่โดเนี่ยใครๆก็รู้ว่าเก่งอยู่แล้ว แต่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาในทีมหรือเปล่า ทีมอาจจะไม่สามัคคีกันหรือเปล่า หรือว่าการเล่นของพี่โดเนี่ยอาจจะไม่เข้ากับสไตล์ของแมนยูหรือเปล่าครับ ก็มีเสียงคอรหามาเนี่ยหนาหูขึ้นทุกวันก็แล้วกันต้องเรียกแบบนี้นะ ก็เคยได้ยินกันมาบ้าง แต่ก็ทีมสนับสนุนเนี่ยก็มีอย่างมากหน้าล้นตาเหมือนกันนะครับผมก็เยอะเหมือนกันก็เรียกได้ว่าเหมือนเสียงแตกล่ะเป็น 2 เสียงเลย วันนี้เองเนี่ยตัวผมก็เลยอยากจะหยิบยกสถิติของพี่โดมานะครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับสรุปแล้วโดเนี่ยถ่วงทีมจริงๆไหมนะครับแล้วจากผลงานเมื่อวานนี้เนี่ยก็เอาชนะอาร์เซนอลไปด้วยประตู 3-2 พี่โดก็ยิงไป 2 ถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่พาทีมชนะไปเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับผมแมนยูเนี่ยนะครับให้โดเนี่ยเป็นตัวสำรองเนี่ยไป 3 เกมนะครับผมปรากฏว่าอะไรครับแมนยูไม่ชนะแม้แต่นัดเดียวเลยนะครับผมในฤดูกาลนี้ที่โรนัลโดไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง จากนั้นนะครับผมนับตั้งแต่ที่โรนัลโดเนี่ยย้ายกลับมาแมนยูนะครับในนัดที่ชนะเนี่ยนะครับผมโรนัลโดเนี่ยนะครับยิงได้ถึง 4 นัดเลย แล้วก็ 3 ใน 4 เนี่ยนะครับผมเป็นประตูชัยด้วย นอกจากนั้นเองเนี่ยในเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนะครับแมนยูเนี่ยเก็บไปในตอนนี้อยู่ที่ 10 คะแนนนะครับผมในคะแนนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มาจากการทั้งชนะและเสมอถูกปะแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับผมมันก็เกิดขึ้นจากการโรนัลโดยิงประตูทั้งนั้นเลยนะครับในแชมเปี้ยนลีกนี่โอ้โหเฮียแกนี่มิสเตอร์แชมเปี้ยนลีกจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเฮ้ยเรามาดูสถิติแล้วอะกลายเป็นว่าโดเนี่ยเป็น the แบกของทีมเลยนี่หว่า ซึ่งอันเนี้ยก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแบกอะแบกจริงๆนะครับผมแต่จะส่งผลต่อระบบการเล่นอะไรอื่นๆไหมอันเนี้ยก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงแต่สำหรับผมผมคิดว่าโรนัลโดเนี่ยเขามีความกระหายตลอดเวลาถูกปะแม้ว่าเราจะเห็นเขาโวยวายบ้างเนี่ยอันนี้มันเป็นแบบเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นบุคลิกส่วนตัวของนักเตะครับแต่หมายถึงว่าสิ่งที่โรนัลโดต้องการจริงๆอะคือชัยชนะไงเขาต้องการกระตุ้นเขาต้องการให้นักเตะในทีมเนี่ยกระหายชัยชนะเหมือนกับเขาซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไปแต่แบบว่าในบางทีเนี่ยอาจจะต้องหาทาง compromise อะไรมากกว่านี้ซะหน่อยแต่ในบางโอกาสเนี่ยมันก็น่าหงุดหงิดจริงๆนะครับแบบว่าเพื่อนเนี่ยหุยเห็นเพื่อนอีกคนนึงอ่ะอยู่ในช่องว่างๆมากกว่าไม่ยอมจ่ายอยากยิงเองอะไรแบบนี้แล้วยิงเองก็ยิงสัวๆยิงหายๆตัวอย่างก็คือเฟร็ดอะถูกไหม คือแบบมันน่าโมโหจริงๆอ่ะเป็นเราเราก็คงโมโหอ่ะใครจะบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเฟสลองใหม่ได้นะมันก็คงแบบอุ้ยหงุดหงิดอะในโลกความจริงอะถูกป่ะมันก็คงไม่ใช่ทุกคนจะเป็นพ่อพระหรอกแล้วโรนัลโดเองก็เป็นคนที่แบบ competitive มากๆอะเขาแสวงหาชัยชนะนะครับเพราะฉะนั้นเองผมคิดว่าโรนัลโดเนี่ยไม่ได้ถ่วงทีมเลยนะครับโรนัลโดเนี่ยพยายามจะกระตุ้นทีมให้กระหายเหมือนเขาด้วยซ้ำไปแต่อันนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าแมนยูเนี่ยจะปรับเข้ากับตัวของโรนัลโดได้ขนาดไหนนะครับหรือโรนัลโดเองจะยอม compromise ลงมานะครับผมเฮ้ยเราไม่ต้องกระหายเหมือนแต่ก่อนก็ได้แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับก็อยากให้แมนยูเนี่ยกลับมากระตือรือร้นเพื่อล่าแชมป์ล่าความสำเร็จนะครับแมนยูในตอนนี้ถามว่าเป็นทีมลุ้นแชมป์ไหมตอบเลยว่าไม่นะครับผมไม่มีทางลุ้นแชมป์เลยด้วยซ้ำไปเอาแค่ลุ้นในแบบ top 4 ไปแชมเปี้ยนลีกได้ก็บุญโขแล้วอะในตอนนี้พูดกันตรงๆนะครับถ้าผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแล้วคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจบฤดูกาลแมนยูจะสามารถไปแชมเปี้ยนลีกต่อได้ไหมไม่ติด top 4 ก็ต้องได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกอะโอ้โหทางเลือกมันยากเหลือเกินท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงคอมเมนต์บอกผมกันมาทีนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ